สวัสดีครับ สี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่นี่จังหวัดบึงกาฬครับ ขณะนี้ก็เกือบจะบ่ายสองโมงครับ เราจะพาท่านมาสังเกตลักษณะของต้นทุเรียนที่เราปลูกไว้ เพื่อที่จะทำการเสียบข้างนะครับ อย่างเช่นกรณีต้นนี้นะครับ เราปลูกไว้ ต้นแรกต้นกลางเนี่ย ต้นกลางนี่ก็จะเป็นต้นพันหมอนทองนะครับ ส่วนต้นที่อยู่ด้านข้างนี้ก็จะเป็นต้นทุเรียนบ้านนะครับสองต้นเนี่ยเราเอามาปลูกได้ครบ สามเดือนแล้วครับ ตอนนี้สามเดือนแล้ว ทีนี้เราจะเป้าหมายของเราก็คือเราจะเอามาเสียบข้างใส่กัน ทีนี้เราก็จะมาสังเกตว่าแล้วเมื่อไหร่ที่เราจะทำการเสียบข้างได้ ให้สังเกตตรงนี้นะครับ อย่างเช่นกรณีของต้นทุเรียนบ้านต้นนี้นะครับ ขณะนี้กำลังแตกยอดอ่อนออกมาอย่างนี้ ใบก็เขียวพร้อมแล้ว เพราะนั้นช่วงนี้สามารถที่จะ ทำการเสียบข้างได้เลยนะครับ เอามาเสริมเสริมขาพูดง่ายๆนะครับ ต้นนี้ก็เหมือนกันครับ อาการลักษณะยอดของเขานี่เมื่อวันก่อนถูกลมหนาวพัดไปพัดมาครับ ลมหนาวจากฝั่งโขงทางโน้นตีพัดมา สองสามวันก่อน ทำให้ใบอ่อนๆยอดอ่อนๆนี่เหี่ยว เพราะนั้นจังหวะนี้แหละต้นกำลังอวบๆยอดกำลังออกมาแบบนี้ และต้นนี้ก็กำลังสมบูรณ์สามารถจับมาเสียบข้างได้เลยนะครับ เดี๋ยววันหลังจะทำคลิปให้ดูนะครับ นี่ครับ